บัดนี้วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายคชาพัฒน์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักวาเลสุอัตตราคาฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจลุเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะข้าเมตลุวนาคหเนเคหวทุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลถะลาวิสเมยขะคันธัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเมโหตุสาปทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเมโหตุสาปทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาทายะสาภปานีนังปูเลตวาปารมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุสาภุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสาภปานีนังปูเลตวาปารมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุ สาภุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสาภปานีนัง ปูเลตวาปารมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุสาภุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสาเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะอัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหเสยังโขภควาสาเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะยานุนามยาวิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอตโขตาเทวตาเตยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาเลยยาปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังสิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตมหะอิมังธรรมสมยังทากิตาเยวะอปลาชิตสังคันติอัตโขปลาเทวตาภวโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนชุกะมะกังสุสารสีนเนตานิเคตวะอินทรียานิลาขันติปันติตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหะจัมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสูนาคาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอภายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนาภิกขเวทัสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทานังอหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภวันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาวิมาหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคณมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภวันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาวิมาหังเอตาหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุปัจจโสสุงภวาเอตทโวจะ ชิโลกัมนกัสสามิยัตถภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิสัตตาสมาหิตาปุถุเสหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมทาสุธาวิปสันนมนาวิลาภิญโยปัญญเตตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันติสัทธาอามันติตายีสัทธา สาวเกสาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิโกเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสาสารนังเตสัมปาตุลุยานังอนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอนุสานมาทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาหุงตันตสัพพังอภิญญายาวาวาคิตวานัจักขุมาตโตอมิสัทธาสาวเกสาเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เยวหังกิตติสามิกิลาหิอนุปุพโสสาตาสาวยาขาภุมากาบิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาสาสาเหมตายาขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาเตสาสา ยาขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสาสายาคานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญหาตายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลลาไสโกเวปุลาสันนิเวสนังพิโยนังสตาสาสังยาขานังไปรูปัสติกุมพิโลลาไสโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันใจสังราชาตาโถปลาติคันธพานังอาธิปติมหาราชายาโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันเตสังราชาวิรุณโหตปสาติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโต มหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันเตสังราชาวิรูปักโขปสาตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตา สภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันเตสังราชากุวิโรตปสาติยาขานังอาธิปติมหาราชายาโสปุตตาปิตาสภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังตาตาโถทักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุโรอุตรังทิสังตัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธานละมานาอาสังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจินกาสสามายากุเตนเตเวเทนถุวิภูจาวิภูโตสาจันทโนกรรมเสโตติกินมันถุนิมันตุจัปนาโทโอปโอปมันโยตเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพนโลราชาสโนสโพ อาคูปัญจเสโขเจวติมพลุสุริวาสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชิปิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสาสาจกา กัมมลาสตลาอาคูปายาคาสาสห ยาติพิยามุนา ทัตลัทธาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสาลันติทิพาติชาปาขีวิสุทจักขูเวหายสาเตวนมาจปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามสิสุปันนโตเขมวกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธัง ชิตาวชิหะเถนะสมุทังอัสราสิตาภัตโลวัสวัสเสเต อิทิมันโตสาสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสานะหิตวาปริงเสนังลาหุ พัทธโมปาขมุงสมยุทานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเทเตโชวายโยตาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสาเมตตากรุณากาลิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตสากายาสัพเพนันนาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูบุลาคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูบุลาคิตานาคาตานิบุลาคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวสโวเสโถสักโกปาคาบลินทโตเสเตสากายาสัพเพนันนาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตไสโนโมธมานาภิกาโม ภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลมาคิสิขาลิวะอริตกาจโลชาจะอุมาภูปฏิภาสิโนวรุณาสัทธามาจัตุตาจเนชกาสุเลยะอริจราอาคูอาคู วาสเนสิโนสเตเตสากายาสัพเพนันนาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานุวันโตไสโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทุติกาอาคูอาคูมโนปุติกาถาคูโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามาปาลคาอาคูเทวายาสิโนทเสเตสากายาสัพเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชิมันโตวันวันโตไสโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคาสาโทตถะขายหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาธรรมตาหาลกชามิสกายใจสาสิโนธนยังอาคาปชุญโยโยทิสาอภิวาสติทเทเรสากายาสัพเพนันนาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานุวันโตยสาสิโนโมธมานาภิกาโม ภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุตายามากัตกาจทาสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมาลติโนอาคูถาคูปริมิตาตเสเตสากายาสัพเพนันนาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานุวันโตสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนันนาตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยไสสาสะปโวจจานิมาคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมขตนังนาคังจันทวาหิตาจังสุปมาปรมาโตจปุตตาอิสมะโตสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนาสาธพัมโลกานังมหาพมาภิติจติปปโนชิตมันโตปิสมากายโยสาสิโสเสตอิสราอาคูปเจกวสวัติโนเตสัญจมาจโตอาคาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมะเทนาภิกามิปัสสกานาสัมมันทิยังเอถคานาสาปันถะราเคนะปันมันตุโวสมันตาปริวาเรธรรมาโวมุจมุนจิตถะโกจินังหิติตถามาเสโนกานาเสนาเปสี ปานินาตละมหาจะสลังกตวานเพระวังเตถาภูสโกเมโคทยันโตสวิจุโกจทาโส ปาจุทาวติสังกุโทสยังวเสตันเตสัพพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตอามันเตสัทธาสาวเกสาเนนเตมาเสนาเบกันตาเตวิชานาทปิภโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุสาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะ ตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวาลานารายะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจตุ จะตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินันทินาทีชัยชัย คะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลละ นรชี ชัยชัยคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยชัยวรุณ มุขสาตาชัยชัยจัมปาทินา คะกุละคันท กะ ชัยชัยคัจฉะคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณ มุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังคลาลัญญาภวเคชัยชัยวรุณ ยักเขชัยชัยลัคเสสุระพุทธเตชา ชัยชัยพัมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโลหะโลหลินเทวาชัยชัยพรหมาสุลักโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทธโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ปัสสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยรามโมภวันตุเต ชัย ธัมโมจะ สังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัย โสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมาลาสะ จะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาภมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมาลาสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมาลาสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมาลาสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตมาลาสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมาลาสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนัน นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานาอาคาปโตปโมเทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุมุตตัง สุขโนสุมุหุตโตจสีถังธรรมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัต อัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสาเพหิยาติภิทุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิง ฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพทา ราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพเพสัพพทา นิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกาสาอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัตถเปติ ปวิวรติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ อเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมาติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธัมโมโวจะภควา อัตมนาเตภิกขุภะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะขเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตังปะหินันตังอปารัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังรูปังตังวิทามานุภุระเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจะมาตัปปังโกญชนามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะรานิตัง ตังเวพะเทกรโตติสันโตจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสเร ที่ตายแล้ว และกำลังจะตาย ตเทวหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพปิสาสาเพยาขาสาเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพอาจาริ ยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพนาขาตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสาเพสา มะตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาติสลาสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจาสัมภวาสังเสจหาตาอัทโวปาติกายินิยานิกังธรรมวรังปฏิเตสัพเพปิตุขาสกโลนตุสังขยังท้าตุเรียงสันตังธัมโมธัมมัทราชบุคลาสังโฆโหตุสมโควาทายะจาหิตายะจะอัมเหระขุตัสสะธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมบาปุเนยามาธัมเมเลียปเวทิเตวสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวาสตุวุธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธานีมาตาปิตาจราชังนิจังราคันติพุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถา ทุขาปัตตาเจนิทุขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาโหนตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะ โสทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระขมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง ให้ เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ